ที่ศุลกากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจับชาวโรมาเนียพร้อมโคเคนมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทนะคะขณะเตรียมนำไปส่งให้เอเย่นในจังหวัดภูเก็ตค่ะ นายป๊อปฟลอรินชาวโรมาเนียถูกเจ้าหน้าที่ส่วนสืบสวนปราบปราม 3 กรมศุลกากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิร่วมกับด่านศุลกากรท่าอากาศยานภูเก็ตจับได้พร้อมโคคาอีนหรือโคเคนน้ำหนัก 3 กิโลกรัม 16 กรัมมูลค่า 13 ล้านบาทขณะผ่านท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดภูเก็ต นายไพศาลชื่นจิตผู้อำนวยการสำนักสืบสวนและปราบปรามกรมศุลกากรเปิดเผยว่าหลังประสานข้อมูลผู้ค้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านและหน่วยปราบปรามยาเสพติดสหรัฐอเมริกาหรือ DEA ว่าจะมีการลักลอบนำยาเสพติดผ่านหรือเข้าไทยช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่จึงกำชับเจ้าหน้าที่ให้เข้มงวดกระทั่งพบนายฟลอรินเดินทางจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าไทยผ่านท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตมารับกระเป๋าสัมภาระเจ้าหน้าที่ตรวจพบวัตถุต้องสงสัยอยู่ภายในเมื่อตรวจด้วยน้ำยาทดสอบพบว่าเป็นโคเคนยาเสพติดให้โทษประเภท 2 ค่ะนายฟลอรินสารภาพนะคะว่าจะได้ค่าจ้าง 3,000 ยูโรหรือ 120,000 บาทจากชาวบราซิลหากนำกระเป๋าใบนี้ส่งให้เอเย่นที่จังหวัดภูเก็ต แล้วเสร็จนะคะโดยเดินทางจากเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลไปที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จากนั้นได้ต่อเครื่องบินมาไทยลงที่จังหวัดภูเก็ตกระทั่งถูกจับกุมค่ะ